นี่คือผมมนัส เพ็งสุดในนามของกรรมการการเลือกตั้งในนามของเขตการเลือกตั้งกับเก้าเขตในนามของพี่น้องตำรวจเราเห็นใจศาลข้อขอบคุณศาลมากันตรงนี้นะครับและผมก็ข้อขอบคุณศาลให้ความสนใจและการติดตามผมตอนเย็นนี้อีกทีนึงนะครับศาลอย่าอย่าชัดตรงนั้นเอาค่อยหน่อยแทนสวัสดีครับ
เรารักเจ้าหน้าที่ทุกคนครับเราเป็นมิตรกับเจ้าหน้าที่ครับ ความปลอดภัยของพวกคนผมไม่พี่น้องนะครับที่กำลังสร้างถนนนะครับ นะครับนะแต่ว่าเรามา เรามา
แสดงพลังออกมาแสดงจุดยืนให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นให้คนไทยให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าการรับสมัครซ่อซ่อระบบบัญชาระบบเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ไม่มีไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะมาความไม่ชอบธรรมในการจัดการเลือกตั้งในการจัดการเลือกตั้งตรงนี้นะคะวันนี้ไม่สมควรที่จะเอาภาษีของประชาชนมาพลาดเล่นกันนะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดตำรวจแต่ด้วยสถานการณ์ที่อึดอัดนะคะกับเหตุบ้านการเมืองที่กรุงเทพพี่น้องคะ ไม่ต้องตกใจเพราะพี่น้องคนคอน เราพูดกันทุกครั้งในการ
ตัวเรากับปีใหม่กันตรงนี้นะ ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือข้อเรียกร้องของมวลมหาประชาชนชาวนคร ท่านกกตจงมีคำตอบให้กับพวกเราพี่น้อง ถ้าเราได้คำตอบ ว่าเขาปิดการรับสมัครโดยไม่มีการรับสมัครแล้วเราก็พอใจถ้าต่างคนต่างกลับไปจะล่องปีใหม่ แต่ถ้ายังดูดันที่สมัครกันแล้วแต่จะล่อกันเป็นเรื่องนี้พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นข้อเที่ยงเรียกร้องนี้ไปยังประธานกกตที่พี่น้อง พี่น้อง เรามาเรียกร้องความถูกต้องใช่ไหม ใช่ไม่ใช่พี่น้อง ต้องมีคำตอบให้กับมวลมหาประชาชน เราไม่มาทำลายเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เราครับในเรื่องคุยกัน
ต้องตัวแทนนะคะสองฐานก็คือน้องแทนชัยชนะเดชเดโชและคุณสภานะคะคนพี่น้องไม่ต้องค่ะพี่น้องคนอื่นไม่ต้องนะคะเราชื่อว่าแทนของคนคุณสภารุ่งโรจน์ตกุลเออฐานนี้ขึ้นใช่ไหมคะ คุณมาแรงบนนี้เลยข้อข้อทางนี้ข้อทางนี้ค่ะประธานกกตจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านมนัสเพ็งเพชรข้อแจ้งประตูทางการพี่น้อง
ก็เพียงปรบมือให้ประธานกกตจังหวัดคอนมานัดเป็นสุดพี่น้องครับ
รองผู้การ ตำรวจนครศรีธรรมราชน้องๆตำรวจทั้งหมด พี่น้องเยาวแกนนำนะเพราะว่าพวกเราที่มาทั้งหมดนะที่รักที่เคารพกับ ผมมนัส เพ็งสุด อดีตนายอำเภอบางขันอดีตนายอำเภอสิชลเป็นคนสิชลโดยกำเนิด นะครับวันนี้นี่ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการการเลือกตั้ง ตามกฎหมายที่เขากำหนดให้ทำอันนี้เข้าใจก่อนนะต้องต้องทำความเข้าใจก่อน และ น้องๆตำรวจทั้งหมดที่มายื่นนี่ เรามีการประชุมกันกับผู้บังคับบัญชาว่า แน่นอนที่สุดวันนี้เนี่ย เราจะไม่ทำลายประชาชนแต่อย่างใดแต่เขาก็มาตามหน้าที่ที่เขาให้ทำปรบมือให้ตำรวจที่แต่เขาต้องทำหน้าที่ตรงนั้น พี่น้องครับ ผมเรียนว่า ในสถานการณ์การเมืองวันนี้นี่แต่ละคนก็ทำตามหน้าที่หน้าที่ฐานก็ทำหน้าที่ของประชาชน ผมก็ทำหน้าที่ของกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด น้องๆตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ในข้องการรักษาความปลอดภัยถ้าสมมติว่าวันนี้เราเคยกระทบกระทั่งกันมั่งเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะทำการได้ได้ ข้อเรียนเป็นลำดับให้เข้าใจนิดหนึ่งถึงหรือถึงไม่แล้วไม่เคยขึ้นบนเวทีตรงนี้นะ ให้เรียนว่า พอกกตก็ประกาศในให้มีการเลือกตั้งในกรณียุบสภาเนี่ยครับ เราก็พยายามหาสถานที่ หาสถานที่ว่ารับสมัคร อันดับแรกเนี่ยติดต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงประชุมโรงละครศาลาคมครับ พอมาสักสามวันการนายกปิเจยแกไม่ให้ โดยเหตุผลเราไม่ต้องทำ ผมก็ติดต่อกับท่านอธิการราชภัฏ ราชภัฏก็ไม่ให้ ผม ในในใครจบราชภัฏต้องอยู่มือที่ใครจบราชภัฏต้องอยู่มือที่ ไม่มีเนี่ย เอาครับต่อไปก็มาติดต่อแก ข้อโรงพักข้อประชุมกองบังคับการก็ไม่ได้ ข้อกองทัพก็ไม่ให้ ข้อเทศบาลปากนครก็ไม่ได้ สุดท้ายไปห้าวัด ไป ก็ไปวัดวัดเมา ผมในลูกศิษย์ทานเส้ม ทานเส้มบอกว่า โอ้ได้ได้นายได้ได้ได้วะพอผมกลับมาสักชั่วโมงได้ทานเส้มว่าเฮ้ท่านนายเบอร์วะคัดคองแต่เลยเรื่องชอบมาชอบหนึ่งวะ นะครับสรุปว่าไม่ได้เหล่า แต่ในกระบวนการทางกฎหมายของผมเนี่ย ท่านเข้าใจนะ ผมจะต้องแต่งตั้งกรรมการเขตอะไรตัดใจแล้ว อันนี้อย่าว่ากันนะอย่าว่าว้าวหน้ามานัดพี่มานัดน้องมานัดนี่จะจัวจริงไม่ได้จัวกับเจือแต่แต่ผมต้องรักษาหน้าที่กับกกตอีกห้าคนพร้อมน้องๆและน้องตำรวจว่า เราทำให้เต็มที่ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ เอาสรุปว่าพ่อว่าไม่ได้หวัดเมา กาพอดีว่า พี่สมพรเนี่ยพี่สมพรเนี่ยมีหมู่บ้านช่วยช่วย และก็ว่าเอิ้นมาข้อที่แต่เวลาที่ผมต้องประกาศแต่ว่าเนี่ย มันต้องประกาศภายในสี่โมงถึงตามกฎหมาย ก็มาเลยที่พับนั้นพี่สมพรกลาดปูนให้แต่คืนเหมาตรงนี้และก็ให้เขตต่างๆต่างเก้าเขตเนี่ย เซ็นประกาศรับสมัครตรงนี้ว่าเอาตรงนี้แหละ พอพ่อตรงนี้พับผมก็รู้ว่าพี่นาเดอร์ผมปล่อยเย็นนะผมไปมาแต่ผมมาสับเรือผมก็อีมาครับพอได้ตรงนี้พับแต่ตั้งแต่คืน จนถึงวันนี้เนี่ยมีเหตุผล พี่สมพรบอเดียวบอกผมว่า ไอ้น้องมานาเดอร์ ผีไม่ให้แล้วอ่ะหนูปิดตู้ข้างเลยเห็นไหม ครับก็เบื่อแต่ที่ฐานก็เบื่อ ฐานต้องครอบใจพี่สมพรให้แกค่ายหมู่บ้านนี้ราคาดีๆเพราะแกไม่ให้ที่เราแล้วต้องบื้อตะกับเตียงนั้น เราไปตะคอยยื่นหนึ่ง เราไปยื่นหนึ่งเราอยู่ นะครับ แล้วก็ลองพี่น้องว่านับตั้งแต่วันนี้ฐานอย่าได้รังแกพี่สมพรต่างเฟซบุ๊กต่างไลน์ต่างไรนะครับพี่สมพรเป็นคนดีครับและแต่แกใส่เสื้อสีดำเหมือนนั้นใส่เสื้อสีดำ นะครับนะ ตอนนี้นะพี่สมพรมาเลยครับตบมือที่ครับ ครับ ตามพี่สมพรขึ้นมา เมื่อแกไม่ให้ท่านผี ผมกติชาเดียวก็เชิญกรรมการเลือกตั้งต่างกาวเขตเขาเรียกว่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งซึ่งเขามีหน้าที่ที่จะต้อง ต้องรับสมัคร กับประชุมกันตั้งหมด เราจะต้องรับสมัครห้าวันกับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่ง อ้าว แต่ผมเลยพี่ต้องพร แกบอกว่าน้องเออเพียนพาอย่างแรงแกขึ้นรุ้งไม่แน่นอนเลยดอกวีดังรุ้งกระตีกันว่า ผมเชิญทางรองผู้การไปนั่งฟังกัน ก็เลยสรุปว่าเมื่อสถานการณ์พันนี้เนี่ย เมื่อสถานการณ์พันนี้เนี่ยที่ว่าเป็นสถานการณ์ไม่ปกติ จึง วันนี้จะหยุดการรับสมัครเลือกตั้งตรงนี้ทางวัด คนอะไรวะ เพราะว่าปิดจากตรงนี้วันนี้ ไม่มีการรับสมัครต้องตั้งยากันนะถ้าเดียวบอกผมแรงเขาตีซ่องเนี่ยผมกลับตื่นกลับ โอเคไหม นี่คือผมมนัส เพ็งสุด ในนามของกรรมการการเลือกตั้งในนามของเขตการเลือกตั้งกับเก้าเขตในนามของพี่น้องตำรวจเราเห็นใจศาลข้อขอบคุณศาลมากันตรงนี้นะครับและผมก็ข้อขอบคุณศาลให้ความสนใจและการติดตามผมตอนเย็นนี้อีกทีนึงนะครับศาลอย่าอย่าชัดตรงนั้นนะเอาค่อยหน่อยแทนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนายเดียวกันนาย ค่ะ นี่ข้อเสียงปรบมือพี่น้องค่ะข้อเสียงปรบมือให้ประธานกกตจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านมนัสเป็นผู้ดีค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ ด้วยความที่เปรี้ยวกับท่านมนัสเนี่ยนะคะเราเคยร่วมงานกันนะคะท่านมนัสค่ะท่านมนัสเป็นอดีตทหารเก่าและเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงชิ้นพอสมควรมีระบบระเบียบในการทำงานพอสมควรเคยชื่นชมท่านมาแล้วคิดว่าคำพูดสัจจวาจาวันนี้จะต้องไม่ผิดแน่ไม่ได้พี่น้อง ยืนยันมั่นใจ พี่น้องค่ะ แต่ถ้าท่านหลักลับพี่น้องมาเลยพบกันแบบพี่น้องค่ะ ขอบคุณท่านค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ผม
ทำหน้าที่ว่า
พี่น้องครับ
ถ้าไม่ทำ นายก็ว่าแต่นี่ก็ตกลงกันว่า
พี่น้องมวลมหาชนที่รักทุกคนครับ
เราจะไม่ทำร้ายประชาชนไม่ฉีดแก๊สน้ำตาไม่ใช้กระบอง
เอาวันนี้นะพี่น้องเราทำความเข้าใจกันนะครับ
แต่เขาก็ทำสัญลักษณ์ เหมือนกับมวลมหาประชาชนเขาทำ
แต่เดี๋ยวท่านประธานขึ้นมายืนยันแล้ว
ให้เห็นกันว่าต่างคนต่างทำตามหน้าที่
ว่าวันนี้ปิดรับสมัคร
นะครับ
ส่วนวันที่เหลือที่ประชุมต่อเดียวต่อวันเย็นที่ที่ถึง
อันนี้ก็โดยสรุป วันนี้ก็ยุติการเลือกตั้ง
แต่พี่น้องเสียผมนะครับเขาก็รับสมัครไม่ได้ทุกวันเพราะไม่มีใครให้ใจร้านสีแล้วพี่น้อง
การรับสมัครการรับสมัครในวันนี้ โดยผมก็กลับ และประชาชนก็กลับ แต่พรุ่งนี้ จะเป็นที่ไหนอย่างไร
บาง พี่น้องหลายคนยังข้องใจ
ถ้าเขตต่างๆว่าหาที่ได้ก็ให้เขตทำ
ว่าเขาหลักสมัครกันแล้วไหมเขาหลักทำกันแล้วไหม
แต่ถ้าเขตก็บอกว่าทำไม่ได้ เราก็ ไม่สามารถทำได้นี่คือคำตอบของผม
ผมบอกประธานแล้ว ซึ่งแม้ว่ารู้จักดีกันถ้าหลัก
ทุกวันครับทุกวันทุกวันจนถึงวันที่หนึ่งครับ
แทนก็ไม่ยอมแล้วซึ่งบานประธานเลย
โอเคนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ